สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลากีสองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ เออสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พอพอกันในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ตรงกับวันพฤหัสนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็น โค้งสุดท้ายนะครับเป็นโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก็ นำมาฝากมาตอนกันนะครับสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งนะครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขกันนะครับผมก็ขอฝากคำเตือนนะครับขอฝากคำเตือนไว้พร้อมนะครับ ขอฝากคำเตือนมานำนะครับพี่น้อง คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวดวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมก็เบิ่งสรุป ของงวด ที่ผ่านมานะครับผม ซึ่งทุกคลิปแอดกาต้อง อ่า ให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกสองสองหนึ่ง สามแปดนะครับสองสองหนึ่งสามแปดนะครับ กะ เลขเขาที่ แปดนะครับเลขเขาที่แปดนะครับผม ล่างนะครับเข่าแปดล่างนะครับผมส่วนบนหลุดนะครับ จับคู่กับเข่าที่สาม แปดสามนะครับเป็นตัวกลับนะครับผม ก็คิด น่าจะมีคนโชคคนหมันอยู่เนาะครับเนาะคิดว่าจะมีคนโชคคนหมันอยู่เนาะครับผมก็แสดงความดีใจน้ำนะครับ เอางวดนี้ก็ เดี๋ยวไปตามกันต่อนะครับงวดนี้คิดว่าว่าน่าจะพลาดด้วยกันนะครับสำหรับรางนะครับผม เอาไปเบิ่งกันเลยครับ เอาละครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผมก็ให้กับแอดนะครับ จะได้มีกำลังใจไปหาแนวทางหาเลขหา หาตัวเด็ดๆแม่นๆนะครับสูตรแม่นๆมาฝากนะครับมาฝากพี่น้องนะครับผม ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ ส่วนท่านที่มักที่ชอบนะครับผมแนวทางตัวเลขก็กดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้บ่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับเวลาแอดนำลงช่องนะครับผม ก็ กดติดตามไว้นะครับกด ติดตามเรากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ อ่ะพี่น้อง ก็มาเข้ามาเบิ่ง ของงวดนี้นะครับขอเบิ่งของงวดนี้ได้เลยครับผมสำหรับงวดนี้นะครับเลข ในตารางนะครับ เลขในตาราง เก้า สี่ ห้า หก แปด สอง หนึ่งนะครับ เก้า สี่ ห้า หก แปด สอง หนึ่งนะครับผม อ่า สำหรับ เลขที่จะเข้าวินนะครับคิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผม ก็คือ เก้า สี่ ห้า หก สองนะครับ เก้า สี่ ห้า หก สองนะครับผม นี่คือเลขวินนะครับ ที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผมส่วน เลขเด่นนะครับเลขเด่นบนนะครับเด่นบนก็คือสองกับหกนะครับสองกับหกเน้น ที่สองนะครับเน้นที่สองแต่ว่าแอดมักนะครับทั้งสองตัวนะครับหกกับสองเลยนะครับ มักสองกับหกเลยนะครับผม ส่วน จับคู่นะครับจับคู่ ก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสองนะครับ ตัวเน้นก็คือหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับ ตัวเน้นนะครับผม ส่วนสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสองนี่เป็นตัวรองนะครับเป็นตัวรองสำหรับหลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับศูนย์ หนึ่ง สามนะครับหลักร้อยนะครับพี่น้อง จับคู่สามตัว ได้สาม หก สอง สาม หก หนึ่ง สาม หก ศูนย์แล้วก็ ศูนย์ หก สองนะครับ สาม ห้า สอง สาม เจ็ด สองนะครับ อันนี้คือ สามตัวนะครับตัวเน้นก็คือสาม หก สอง สาม หก หนึ่งแล้วก็สาม หก ศูนย์นะครับนี่ตัวเน้นนะครับผม แต่ว่าชุดเต็มจะมีอยู่แปดชุดนะครับมีอยู่แปดชุดนะครับผมแอดให้มาหกตัวนะครับ ให้มาหกตัวนะครับผม ขัด เน้นเน้นมานะครับ ส่วนอีกสองชุดก็คือ สาม เจ็ด สาม แปด สองนะครับ แล้วก็สาม เจ็ด ศูนย์นะครับบริลงนะครับผม ส่วนเลขติดบนนะครับเลขติดบนก็หนึ่ง สอง สามนะครับเลขติดบนหนึ่ง สอง สามนะครับผม งวดที่แล้ว เดินมาสิบ สิบสี่ สิบห้างวดนะครับเรามาหลุดงวดที่แล้วนะครับ อืม เดินมาสิบห้างวดนะครับ เพิ่งมาหลุดงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วงวดนี้น่าจะเดินต่อนะครับ ก็หนึ่ง สอง สามนะครับผม มันมีสองชุดนะครับเลขติดบนก็คือเอ่อ หกเจ็ดเอ่อเจ็ดหกเจ็ดแปดนะครับอีกชุดหนึ่งมันหกเจ็ดแปดนะครับเลขติดบนนะครับผม สองชุดนี้น่าจะ จับวินกันได้นะครับ หกเจ็ดแปดกับหนึ่งสองสามนะครับจับวินกันได้นะครับผม อาจจะเข้าวินนะครับน่าจะเข้าวินนะครับผม เอาละครับก็ประมาณนี้สำหรับแนวทางตัวเลขของ รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะครับรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่านี่ครับแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ อ่าให้พี่น้อง ทุกคนนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเขาไม่หลุดนะพี่น้อง ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับ สำหรับ ท่านที่ชอบนะครับก็ให้จัดนะครับท่านที่ขัดก็ให้ผ่านบ่มักก็ให้ผ่านนะครับผม อ่าเบิ่งเบิกว่ามันเทิงนะครับ ให้กำลังใจกับทางช่องนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับขอให้โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับผม เงินไหลกองทองไหลเข่านะครับกระเป๋าตุงทุกทุกท่านนะครับเงินไหลกองทองไหลเข่าขอให้ทุกทุกท่าน โชคดี มีเงินเที่ยวปีใหม่นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพอกันใหม่นะครับคลิปหน้าก็จะเป็นลาวพัฒนานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ